ใครที่ต้องพูดสดหน้ากล้องคลิปนี้ต้องดูค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแชทแชร์ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะในช่องแชทแชร์ ช่องที่จะพาทุกคนไปเป็นชะนีไทยทรงคุณค่าไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแชทมีคลิปสอนการพูดมาฝากสำหรับใครที่จะต้องพูดหน้ากล้องยูทูบเบอร์มือใหม่ ใครที่จะต้องออกมาไลฟ์สดแม่ค้าขายของแม่ค้าออนไลน์หรือทีมงานก็เรื่องนี้ก็ต้องรู้เช่นเดียวกันค่ะ เทคนิค tips and trick ทั้งหมดนะคะ ผ่านการกลั่นมาจากประสบการณ์ของแชทเองที่อยู่หน้ากล้องมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะคะ เก็บเอามาฝากทุกคนเป็นเทคนิคในวันนี้ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเทคนิคแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ คือเวลาที่เราต้องพูดหน้ากล้องอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์กล้องหรือว่าจะเป็นเลนส์โทรศัพท์นะคะ มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่เราจะแบบไม่รู้จะพูดกับใครอะพูดกับเลนส์เหรอ พูดกับใครวะ พูดคนเดียวก็ดูเป็นบ้านึกออกไหม สิ่งที่เราจะทำก็คือให้คิดถึงคนคนหนึ่งค่ะ การพูดกับคนคนเดียวมันจะทำให้เราพูดง่ายขึ้น สมมติว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ละกัน ก็มันจะมีแบบคน sub อาจจะเล็กๆน้อยๆหรืออะไรเงี้ย หรือเพื่อนที่เราลากเขามา sub อะค่ะ คิดซะว่าพูดกับเพื่อน พูดกับฐานแฟนกลุ่ม target ที่เราอยากจะให้เขาฟัง สมมุติว่าแชทกลุ่มฐานแฟนของแชทเนี่ยเป็นแบบผู้หญิงอายุประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบห้า แล้วกันสมมติสมมติแชทก็จะใช้ภาษาที่เป็นแบบเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงวัยรุ่นอะไรแบบนี้ แต่สมมติว่าช่องของคุณหรือการแพลตฟอร์มของคุณเพจของคุณนะคะ คนติดตามคือผู้ชาย เป็นผู้ชายที่แบบอายุเยอะด้วยสมมติสมมติว่าแบบเป็นเรื่องการช่างแล้วกัน เป็นผู้ชายอายุสักสามสิบการพูดอาจจะต้องเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นช่องมันจะไม่เหมือนกันนะคะในการพูด แต่ก็จะบอกว่าเราดึงคนคนเดียวแล้วพูดกับเขาค่ะ ไม่ต้องดึงคนเป็นร้อย เราไม่สามารถคุยกับคนเป็นร้อยได้ในทีเดียว คุยกับคนคนเดียวก็พอแล้วนะคะ แล้วก็คิดซะว่าเราพูดกับเขาทั้งต่อหน้ากล้องแล้วก็ต่อหน้าเลนส์โทรศัพท์ค่ะ ข้อสองค่ะ การทำคลิปที่ดีหรือการไลฟ์ที่ดีนะคะ ควรอยู่แค่หนึ่ง topic เท่านั้น มีแค่หนึ่งเรื่องที่เราจะพูดเท่านั้น เราจะไม่พูดแบบคลิปนี้สามเรื่อง ไลฟ์นี้สามเรื่อง ไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะคนดูจะงง มันเป็นการสร้างความสับสนให้คนดูว่าสรุปแล้วอะคลิปนี้มันเกี่ยวกับอะไร มันคือแบบจาก topic ที่หนึ่งจากเรื่องที่หนึ่งไปเรื่องที่สองไปเรื่องที่สาม คนดูงงว่าแบบสรุปมันเกี่ยวกันหรอ หรือยังไง หรือว่ามันเป็น main idea ของกันและกันหรือเปล่า ตัดปัญหานี้ไปเลยค่ะ ปัญหานี้แก้ได้ คือทำให้มันอยู่แค่ topic เดียว เรื่องเดียวที่เราอยากจะพูด แล้วเราอาจจะมีเหตุผลหรือข้อความอื่นที่มา support แต่มันอยู่ในเรื่องเดียวกันค่ะ อย่าทำให้คนดูงง เพราะคนดูจะปิดนะจ๊ะ ข้อสามค่ะ ก่อนที่เราจะออกกล้องทุกครั้ง จะไลฟ์ จะวิดีโอ หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีกล้องเข้ามาเกี่ยวข้อง ขอให้มั่นใจก่อนว่าตัวเอง state สภาวะของตัวเองอยู่ในสภาวะที่ดี อารมณ์ดี ไม่ได้ไปทะเลาะกับใครมา ไม่ได้แบบโดนลูกค้าวีนมา แม่ด่ามา ทะเลาะกับแฟนมา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เรารู้สึกไม่ดี ที่มันทำให้เราหงุดหงิด เดือดแบบ เดือดเดือดอยู่ข้างในอะค่ะ อย่า อย่าออกกล้องด้วยอารมณ์แบบนั้น เพราะคนดูจับได้ค่ะ ว่าเฮ้ย แกอารมณ์ไม่ดีอะ แกเหวี่ยง มัน มันมีอะ นอกจากว่าคุณเป็นแบบ acting ออสการ์มากๆจริงๆอะ คนดูจะจับไม่ได้ แต่เราเป็นมนุษย์ปกติ คนดูจับได้ง่ายมากค่ะ <laughs> ถ้าเราอารมณ์ไม่ดี แล้วเราออกมาพูดกับเขาออกมาไลฟ์ด้วยอารมณ์ที่มันไม่ดีอะค่ะ ไม่โอเค เลี่ยงได้เลี่ยง เลิกได้เลิก งดได้งดนะคะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่ง ก่อนที่จะออกกล้องทุกครั้ง ต้อง relax ก่อน ทำสมาธิ ทำตัวเองให้ผ่อนคลายก่อนนะคะ สัก ห้า นาที สาม นาทีอะ สูดลมหายใจลึกๆ แบบนั่งอยู่กับตัวเองแป๊บหนึ่งอะค่ะ มันจะทำให้ทุกอย่าง flow ขึ้น แล้วก็ดีขึ้นค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกด sub กดแชร์ กดไลค์ คอมเมนต์ให้ชัดหน่อยนะคะ ปุ่ม sub อยู่ด้านล่าง คอมเมนต์อยู่ด้านล่างเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ ข้อสี่ หาไอดอลของตัวเองค่ะ หาไอดอลด้านการพูดด้าน character ที่เราชอบนะคะ แล้วอย่าก๊อปปี้ อย่าก๊อปปี้ ดึงส่วนที่เราชอบมา แล้วเอามาประกอบร่างกับเราเอง คือเป็นการ copy and develop ไม่ใช่ copy and paste นึกออกไหม คือมันจะมีหลายคนนะที่เรา เฮ้ย เราชอบพี่คนนี้เพราะเขาพูดเพราะจังเลย เราชอบพี่คนนี้เพราะว่าน้ำเสียงเขานุ่มจังเลย เวลาเขาพูดเนี่ย เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่แบบนุ่มดูใจดี ดูเป็นผู้หญิงใจดี เราชอบอันนี้ หรือเราชอบพี่คนนี้เพราะว่า หุยเขาสรุปเก่งมากแบบคุณสุทธิชัยหยุ่นอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบหุยสรุปประเด็นได้คมมาก เราชอบตรงนี้ ดึงเอา character ของแต่ละคนมาค่ะ แล้วก็มาฝึก ฝึก ฝึก แล้วก็ฝึกนะคะ ข้อห้าค่ะ ว่ากันด้วยเรื่องของสคริปต์ คือสคริปต์เนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าไม่จำเป็น แชทก็แนะนำให้ทำแบบนี้นะคะ ที่ อุ้ยผิดด้าน แนะนำให้ทำแบบนี้ มันคือ outline มันคือ bullet point แต่ถ้าเราต้องทำสคริปต์แบบมือใหม่มากๆจริงๆ เราต้องเขียนสคริปต์จริงๆ อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดกับแชทเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่เพิ่งเริ่มทำทีวีใหม่ๆ มันเป็นสคริปต์แบบสคริปต์จริงๆอะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แชทจะพาทุกคนมาที่พิพิธภัณฑ์ของเล่นเด็กนะคะ ที่อยู่ด้านหลังของแชทเองค่ะ blah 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 แต่มันเขียนเป็นสคริปต์แบบสวัสดีค่ะ วันนี้แชทจะพาทุกคนแบบนี้ค่ะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำ อันนี้แยกแยกเป็นเคสก่อนนะ เคสแรกคือเคสที่เราอัดคลิปทำวิดีโอ แล้วก็กรุณาจำไว้ด้วยว่าทุกอย่าง edit ได้ cut ได้ <laughs> เอาไปตัดต่อได้เสมอ สิ่งที่ฉันทำคือการจำสคริปต์ สามสี่ บรรทัดแรกอะค่ะ แบบที่จำได้ที่แบบ paragraph หนึ่งอะ หนึ่ง paragraph จำ จำเลยท่อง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 หนึ่ง paragraph แล้วอัด อัดรัวๆหนึ่ง paragraph เท่านั้น แล้วก็ดูว่าอันเนี้ยชอบหรือยัง โอเคหรือเปล่า ถ้าโอเคแล้วไป paragraph ต่อไป ลบอันเดิมทิ้ง แล้วจำ paragraph ใหม่ สามสี่ บรรทัดจำใหม่ แล้วเวลาเราตัดต่ออะค่ะ เราก็แค่เอาทุกอย่างมารวมกัน ปั้ง แต่วิธีนี้ใช้กับไลฟ์สดไม่ได้นะคะ ไลฟ์สดไม่ควรทำเป็นสคริปต์เลย เพราะถ้ามันทำเป็นสคริปต์มันจะเป็นท่าแบบเป็นผู้ประกาศอะ สวัสดีค่ะ เมื่อค่ำวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที <laughs> เกิดเหตุการณ์ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปยิง อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นหน้าที่เราแบบเงยขึ้นเงยขึ้นอย่างเงี้ย ก้มลงมาอ่าน เงยขึ้นไป ก้มลงมาอ่านแล้วเงยขึ้นไป ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยในการไลฟ์ คนดูปิดจ้ะ คนดูปิดได้เร็วมาก มันไม่ใช่ทีวี มันไม่ใช่ข่าว อย่าทำให้คอนเทนต์ออนไลน์เป็นข่าว เพราะคนจะไม่ดู ทีนี้ก็มีคนถามแชทอีกว่าแล้วใช้ตัว teleprompter ได้ไหม ที่เป็นแบบจอแล้วก็เลื่อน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 ไป คือแนะนำแบบนี้ค่ะ ถ้ามีงบก็ ก็ได้ แต่ถามว่าช่วยขนาดนั้นไหม ไม่ค่ะ ผู้ประกาศทุกคนแม้กระทั่งแชทเอง เวลาเข้าสตู สตูมี teleprompter มี prompter ให้อ่าน แต่แชทมีกระดาษที่เป็นสคริปต์เป็น plan B อยู่เสมอค่ะ เพราะว่าอี prompter นั่นนะมันเชื่อใจไม่ได้ มันคือสิ่งที่เชื่อใจไม่ได้ว่าจะ hang เมื่อไหร่ จะสคริปต์ไหมผิดบรรทัดไฟดับหรืออะไรเงี้ย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้กับเทคโนโลยี สิ่งที่เราเชื่อใจได้คือกระดาษที่อยู่ในมือเราค่ะ คือบางทีอะไรที่มันไม่ใช่เทคโนโลยีอ่ะ มันก็เชื่อใจได้มากกว่า นึกออกไหม สิ่งเนี้ยอยู่ในมือเรา มันอยู่แบบอย่างนี้ แบบกอดมันไว้แน่นๆ แล้วมันก็จะไม่พลาด นึกออกไหมคะ ไลฟ์กับวิดีโอตรงเนี้ยจะแตกต่างกันละ เรื่องสคริปต์ ถ้าเป็นไลฟ์แนะนำให้เป็น bullet point ไปเลยจ้ะ เอาให้แบบมองเห็นอ่านออก อันเนี้ยจะเห็นว่าแบบชัดใช้ปากกาเมจิกเห็นป่ะ เพื่อให้รู้ว่า เออ ฉันจะพูดอะไรบ้าง ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ตรงนี้นะ อันเนี้ยดีกว่า แต่ถ้าคุณทำวิดีโอก็ทำแบบที่ชัดฝึกตอนแรกๆก็ได้นะคะ ทีนี้สิ่งที่เรามองข้ามเยอะมาก แชทเองตอนแรกๆก็มองข้ามไปเลย คือเรื่องแสงแล้วก็เรื่องเสียงค่ะ เราเอาความสนใจไปแบบพุ่งให้กับคุณภาพของกล้องอย่างเดียว กล้องต้องดี เลนส์ต้องดีทุกอย่างดี แต่ลืมแสงกับลืมเสียงแม่ <laughs> ลืมแสงและเสียง ไม่ดี คือ อย่างแชทอะตอนแรกที่ไม่ได้ระวังเรื่องแสง เพราะว่าแสงในห้องที่ถ่ายอะมันมาจากสอง สองแหล่ง แหล่งหนึ่งอะ หน้าต่างอันนึงคือใหญ่มาก แล้วทำให้แสงเข้าด้านเนี้ยเยอะกว่า อีกฝั่งหนึ่งคือเล็ก แล้วก็ทำให้แสงมันเข้าน้อยกว่า ผลที่ได้คือคิ้วออกมาไม่เท่ากันค่ะ คือการเป็นว่าข้างเนี้ยคิ้วหาย ข้างเนี้ยคิ้วเข้มมาก แม้ว่าข้างนอกคือเขียนเท่ากันแล้วนะ แต่คิ้วไม่เท่ากัน ผีมาก นั่นคือแสงเรื่องของแสงที่ <laughs> คุณจะต้องจำไว้ว่าเช็คในกล้องเช็คในไฟล์ก่อนว่า เฮ้ย ผิดปกติหรือเปล่า อย่าบง บงมาแล้ว อายมาก <laughs> แล้วก่อนฉันจะรู้ตัวว่าแสงมันเข้าไม่เท่ากันอะ คือนานมากเลยอะ ซึ่งวิธีแก้ ก็คือถ้าจัดแสงใหม่ได้จัด แต่ของฉันจัดไม่ได้ก็ต้องมาแก้ที่ตัวเอง ด้วยการเขียนคิ้วให้ไม่เท่ากัน <laughs> ข้างหนึ่งเข้มปืด ข้างหนึ่งจางมาก แต่พอออกในกล้องแล้วมันเท่ากัน นั่นคือความน่ากลัวของแสงที่กรุณาจัดแสงดีๆ คือถ้าจัดแสงดี หน้าก็จะผ่อง หน้าก็จะไบรท์ แต่ถ้าจัดแสงผีก็ ก็ไปเลยอะ ตายไปเลยอะไรเงี้ย ให้ความสำคัญด้วย อีกเรื่องหนึ่งที่ฉันมองข้ามตลอดคือเรื่องเสียงค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนมองข้ามเหมือนกัน เพราะว่าเราใช้ ตัวไมค์กับกล้อง คือเอาง่ายๆงกแหละ <laughs> งกเลยพูดเลยงก แต่พอมาลงทุนกับไมค์แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณภาพของคลิปคุณภาพของไลฟ์ของวิดีโอต่างๆมันดีขึ้นแบบ ก้าวกระโดด แล้วที่สำคัญเราไม่ต้องตะเบงเสียงเยอะ พอเราไม่ต้องใช้เสียงเยอะ เราก็รักษาคอแบบโอ๊ย happy จังเลยอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าคุณภาพเสียงแล้วก็แสงเป็นสองอย่างที่อย่ามองข้ามนะคะ ถ้าเจียดงบไปได้ก็เจียดงบไปทั้งไฟแล้วก็ทั้งไมค์นะจ๊ะ อย่าเอาไปแต่กล้อง ข้อเจ็ดค่ะ คือ การ list ข้อที่เราต้องปรับของตัวเองนะคะ list ออกมาเรื่อยๆ คือบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยแล้วเรามีอะไรต้องปรับเราดูไม่ออก ส่งคลิปนั้นไปให้เพื่อนค่ะ ส่งคลิปนั้นเอาไปเอาคลิปนั้นไปแบบให้พ่อให้แม่ให้พี่ดูก็ได้ว่าแบบดูดีดูดีหนุกเปล่า เป็นไงเป็นไงเป็นไงพูดดีเปล่า ส่งไปให้เพื่อน มึงมึงว่าไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยช่วยวิจารณ์หน่อย เพื่อนก็จะ list มา เอาเพื่อนสนิท เพราะเพื่อนสนิทจะกล้าด่า พอเพื่อนเริ่ม list มาแล้วว่าโอเค อันนี้ อันนี้ อันนี้ต้องปรับนะ สายตาต้องปรับมือนู่นนี่ เฮ้ย ตัวแข็งไป เฮ้ย มันดูแบบไม่มี movement หรืออะไรก็แล้วแต่ เอา list ทั้งหมดมาปรับกับตัวเองนะคะ เช็คงานของตัวเองทุกครั้งที่ เราออกไปสู่สายตาประชาชนไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือจะเป็นไลฟ์เช็คทุกครั้งว่าเฮ้ยเรามีอะไรที่ต้องปรับหรือเปล่า อย่างของแชทเองอะบางทีก็ได้ feedback มาจากคนดูนะว่าเฮ้ยพี่แชททำไมคลิปนี้คือแบบคือแบบเยอะมาก แล้วพอไปดูอะมันก็เออคือแบบคือแบบเยอะจริงๆ แล้วเราก็รู้ว่าเอ้ย มันติดมันไม่ดีนะ เอาออก อย่างคลิปเนี้ยก็รู้ว่าเฮ้ยคำว่าซึ่งเยอะมาก เอาออกอะไรแบบเนี้ย แต่มันก็ต้องต้องปรับแล้วก็ต้องดูต้องคอยเช็คมอนิเตอร์งานของตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้เราพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งนี่ก็คือเทคนิค tips and trick ทั้งหมดนะคะ ที่ชัดตกผลึกได้จากเส้นทางหลายๆ ปีของวงการทีวี แล้วก็การทำ YouTube มาขั้นนี้แล้วอะเนาะก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับใครก็ตามที่จะต้องเริ่มบนสายเส้นทางนี้ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์ผ่าน Facebook Streaming YouTuber Content Creator ต่างๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ใครมีปัญหาติดขัดตรงไหนคอมเมนต์ว่าคอมเมนต์ไว้ได้นะคะว่าเฮ้ยพี่แชททำไมเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวแชทอาจจะได้มาทำคลิปตอบคำถามให้จะได้เป็นประโยชน์กับหลายๆคนด้วยนะคะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นิดนึง ฝากกด sub ด้วยนะคะแชทไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย